สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์เร่งด่วนวันนี้นั้นก็เกิดเรื่องแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่สาเหตุตอนนี้พรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมได้ทำการไปคุยกับพรรคที่มีโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมหรือพรรคที่หนุนตู่อันไตเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ครับท่านได้มีการเดือดนะครับท่านผู้ชมทั้งโซเชียลกันเลยทีเดียวหลังจากที่ตอนนี้พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านผู้ชมแห่งพรรคไอโบ้เสกสกลอะไรประมาณนี้นำทีมรวมธาตุครับท่านเข้าหารือเพื่อไทยลั่นไม่เอาก้าวไกลบอกประยุทธ์เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับพรรคแล้วอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้ตอนนี้ประชาชนก็ลั่นออกมานะครับท่านถามว่าลั่นว่าอะไรลั่นว่าประชาชนกินข้าวนะเว้ยเฮ้ยไม่ได้กินหญ้าครับท่านมาเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะเนี่ยหลังจากที่เมื่อคืนนี้ผมได้ยินข่าวแว่วๆเข้ามานะครับท่านแล้วก็มีโอกาสไปเดินสายครับท่านเออไม่ได้เดินเช้านะครับท่านผู้ชมเช้ายังไม่ตื่นไปถามเพื่อนต่างๆนานานะเนี่ยที่เป็น voter เพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมโดย voter เพื่อไทยนั้นส่วนใหญ่รับไม่ได้นะครับท่านถ้ามีประเด็นนี้แล้วทั้งนี้นี้ก็ยังโดนฉะมานะเนี่ยเฮ้ยบอกว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงหรอกปมที่ว่าจะเอาไอ้พรรครวมชาติรวมไทยอะไรนี้มาจัดตั้งรัฐบาลด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้มันมาเกิดขึ้นจริงแล้วหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจโดยด่วนครับท่านรวมชาติรวมไทยรวมไทยสร้างชาติที่มีไอโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมอดีตเคยหักหลังทักษิณนะเนี่ยโผล่ร่วมคุยเพื่อไทยครับท่านแล้วก็มีการโวลั่นนะเนี่ยไม่เอาก้าวไกลเผยไม่ต้องบอกเกี่ยวกับประยุทธ์อะไรประมาณนี้โวไม่เกี่ยวข้องกันแล้วนะครับท่านผู้ชมมันเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้นแห่เดือดไม่หยุดยั้งครับท่านส่งผลให้ตอนนี้นั้นแฮชแท็กการจัดตั้งรัฐบาลนั้นพุ่งเทรนทวิตเตอร์นะครับท่านผู้ชมมีการรีทวิตไปกว่าหนึ่งล้านกว่ารีทวิตกันเลยทีเดียวครับท่านบางคนก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยเสียศรัทธานะเนี่ยอุตส่าห์เลือกมาตั้งนานอะไรทำนองนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านโดยมีภาพอีลุงตุงนางสังขยานะครับท่านโดยนายพีรพันธ์ครับท่านหัวหน้าพรรครวมไทยอะไรประมาณนี้ที่เป็นพรรคของไอโบ้นะครับท่านผู้ชมแลมโบ้เสกสกลอดีตเคยกตัญญูทักษิณแล้วก็ได้ไป ซบประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมพีรพันธ์ยันเพื่อไทยยังไม่ชวนร่วมรัฐบาลไม่ยอมให้มีก้าวไกลมีอำนาจมากกว่านี้ถ้าเกิดมีถ้าถ้าไม่ลืมอดีตจะไร้อนาคตนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นี้ประชาชนหลายภาคส่วนนะครับท่านก็มองว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ลืมอดีตนี้จะไร้อนาคตแต่ว่าเพื่อไทยนี้จะอนาคตไม่มีแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเป็นสถานการณ์ที่น่าจับจ้องอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวอันนี้ต้องบอกตามตรงนะครับท่านผู้ชมแม้แต่ตัวผมนี้ยังรับไม่ได้เลยครับท่านตอนแรกเห็นพรรคอนุทินมาคุยนี้ก็เอ้ยหนักพอแรงแล้วนะครับท่านแต่ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่อพอตกเย็นเป็นอย่างไรบ้างจ้าได้เห็นพรรครวมชาติรวมไทยอะไรประมาณนี้โผล่เข้ามาคุยนะครับท่านผู้ชมหัวทิ่มหัวตำกันเลยทีเดียวเฮ้ยหรือว่าแบบนี้นะเนี่ยปี๊บที่ผมจะส่งให้คนอื่นเนี่ยสงสัยผมจะต้องเอามาคุมหัวกระบาลตัวเองแล้วนะครับท่านสาเหตุเพราะอะไรล่ะจ๊ะโอ้โหตอนนี้แทบมุดดินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยนายพีรพันธ์ครับท่านหลังจากโผล่หัวกระบาลมาคุยกับพรรคเพื่อไทยมาวันนี้เนี่ยได้ทำการพูดคุยอธิบายถึงแนวทางของไอ้พรรคที่มีประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกนั้นเนี่ยว่าไม่สามารถรับกับบางพรรคการเมืองได้ซึ่งพรรคการเมืองนั้นไม่ได้มีเขียนในนี้แต่ก็บอกกันตรงๆกันเลยครับท่านว่าเป็นพรรคก้าวไกลอ่า วันนี้ไม่ได้คุยเรื่องอื่นแล้วมึงมาทำไมไม่ใช่วันนี้ไม่ได้คุยเรื่องอื่นมีแต่เรื่องนี้เท่านั้นโดยอธิบายความเป็นมาและเหตุผลต่างๆนานาทำไมถึงยืนตามแนวหลักการที่แถลงข่าวอะไรไปตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้หมอชลน่านครับท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นโดนขุดยับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยสิทธาธิวารีแห่งไทยสร้างไทยนั้นเนี่ยก็ได้มีการขุดโพสต์นะครับท่านผู้ชมที่หมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นได้ทำการออกมาบอกว่าเนี่ยจะไม่ร่วมกับพลังประชารัฐแล้วก็ไอ้พรรคสองลุงอะไรประมาณนี้โดยพลังประชารัฐยังไม่มานะครับท่านผู้ชมแต่ที่มันหนักกว่าพลังประชารัฐนี้ก็คือพรรครวมชาติรวมไทยครับท่านเอ้ยที่มีไอ้โบเสกสกลมานะครับท่านผู้ชมฟังแล้วฟังดอกแรกกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวเมื่อถามว่าวันนี้ได้ยื่นข้อสรุปหรือว่าต้องไม่มีพรรคก้าวไกลและต้องไม่มีเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองนายพีรพันธ์ครับท่านแห่งพรรคในโบเสกสกลกล่าวว่าไม่มีเพราะเป็นการคุยการเมืองเพื่อหา ทางออกอะไรประมาณนี้ไม่ได้มีการเจรจาเรื่องอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมด้านหมอชลน่านหัวหน้าเพื่อไทยเปิดเผยว่าส่วนเพื่อไทยขอบคุณรวมไทยสร้างชาติครับท่านที่มาพูดคุยว่ามีจุดยืนทางการเมืองอย่างไรเพราะมีแปดพรรคร่วมโดยอยู่ในเงื่อนไขของรวมไทยอะไรวะโดยมีอยู่ในเงื่อนไขของรวม รวมไทยสร้างชาตินะครับท่านผู้ชม ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมมันเดือดไม่รู้ว่าจะแหลงผือดีครับท่านวันนี้ซึ่งพรรคไอของไอโบ้เสกสกลนี้มีความชัดเจนในการแถลงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยตอนนี้กระแสข่าวสังคมไทยที่ว่าจะมีการถีบเพื่อไทยไอ้ก้าวไกลนั้นไปเป็นฝ่ายค้านนั้นน่าจะหนักหน่วงขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมความเป็นจริงที่ไม่สามารถหลีกหนีพ้นนั้นอาจจะเกิดขึ้นจริงแล้วหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจโดยแห่รับไม่ได้ครับท่านหลังเพื่อไทยนั้นเนี่ยจูบปากรวมชาติรวมไทยครับท่านพรรคกปปสพรรคสลิมลอดช่องเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งเสียงนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้ผมได้ไปส่องคอมเมนต์จากหลายๆเพจกันเลยทีเดียวแห่รับไม่ได้นะเนี่ยโอ้ยอุตส่าห์สู้มาตั้งนานตั้งแต่ปีห้าสามกับคนเสื้อแดงต่างๆนานาอะไรประมาณนี้แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าเหมือนกับโดนเหยียบหัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมเพื่อให้ตัวเองได้ตำแหน่งได้มีอำนาจอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีบางส่วนนั้นเนี่ยก็แนะให้ก้าวไกลครับท่านเออแนะให้เพื่อไทยนั้นเนี่ยพูดให้มาชัดๆกันเลยดีกว่าว่าต้องการที่จะถีบก้าวไกลให้ไปเป็นฝ่ายค้านโดยตอนนี้เหมือนกับว่าพยายามที่จะหารือกับทุกๆพรรคนี้เป็นทางออกของประเทศจริงหรือว่าเป็นเกมที่จะพยายามบีบก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าคนที่เชียร์ก้าวไกลนั้นจะคิดอย่างไรครับท่านโดยชาวเน็ตแห่เดือดไม่หยุดยั้งหลังเพื่อไทยคุยพรรคไอ้ตู่ไอ้โบ้อะไรประมาณนี้ที่อาจจะมีสุเทพอยู่เบื้องหลังหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแห่ยี้ทัวร์ลงหนักครับท่านบ้างก็ลั่นนั้นเนี่ยจบแล้วเพื่อไทยแห่ถามเป็นข้ออ้างในการสลัดก้าวไกลหรือไม่โดยส่วนตัวผมมองว่าก็อาจจะใช่นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจ เออเอ้ยแต่ว่าในใจนั้นผมรู้แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่อยากจะพูดออกไปมากไปกว่านี้โดยใครปล่อยมือก้าวไกลก็ให้เขาปล่อยไปครับท่านขอประชาชนอย่าปล่อยมือกันก็พอโดยพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับท่านผู้ชมวันนี้ได้รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนี้ไปลงพื้นที่ชลบุรีหรือพัทยาหรือว่าที่ไหนสักที่แล้วว่าเนี่ยดันจำไม่ได้ครับท่านโดยตอนแรกจำได้ดีนะเนี่ยแต่พอได้เห็นข่าวนี้นี้ลืมกันไปเลยทีเดียวครับท่านที่ไปคุยกับพรรคไอโบเสกสกลนี้โดยใครที่ก่อนเลือกตั้งพูดอย่างหนึ่งหลังเลือกตั้งพูดอีกอย่างหนึ่งประชาชนจะลงโทษเขาเออใครจะปล่อยมือก้าวไกลก็ให้เขาปล่อยไปขอประชาชนอย่าปล่อยมือกันก็พอนะครับท่านเราก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรด้านตอนนี้รองเลขาธิการก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมชัยธวัฒน์ตุลาธนเปรียบชัดนะเนี่ย อ่าโพสต์เปรียบชัดสุดเมียน้อยไม่เอา <coughs> เมียหลวงชาวเน็ตแนะแห่เกาะทะเบียนให้เกาะทะเบียนสมรสไว้ให้แน่นนะครับท่านผู้ชมป้องกันการสลัดขั้วการเมืองอะไรทำนองนี้อ่าแล้วก็ด้านสสกุ้งครับท่านอดีตสสเพื่อไทยนั้นเนี่ยทัศนีบุรณูปกรณ์ครับท่านได้โพสต์เฟซบุ๊กนะเนี่ยเอาน้ำดีรวมกับน้ำเสียระวังจะกลายเป็นน้ำเน่าออกระวังไม่มีจะกลายเป็นน้ำเน่าขอเพื่อไทยจับมือก้าวไกลให้แน่นไว้เพื่อตั้งรัฐบาลประชาชนคนแห่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไปที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นี้หลังจากพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับท่านโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่สสไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับท่านผู้ชมด้อมส้มพัทยาครับท่านแห่ฝ่าสายฝนรอรับพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะเนี่ยโดยพิธาเดือดครับท่านลั่นท่าเรือรั่วเนี่ยก็ต้องช่วยกันอุดไม่ใช่ถีบเพื่อนนะครับท่านผู้ชมขณะแฟนคลับแห่ตะโกนพิธาสู้ๆอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมกูว่างงตอนนี้โอ้เล่นกันแบบนี้กันเลยเหรือเนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนี่ก็อับปีเหลือเกินนะครับท่านถามอับปีเรื่องอะไรอับปีที่ไปร่วมกับพรรคของที่มีสุเทพเป็นเบื้องหลังหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมเอาไปกินแก้เซ็งครับท่านหรือว่าจะเอาไปปาใส่หัวกระบาลใครนั่นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุเออเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทุเรียนทอดนะครับเอ้ยไม่ใช่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนขนาดห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทน้ำพริกมีนะครับท่านผู้ชมกุ้งเสียบน้ำพริกเออมันปูครับท่านแล้วก็เสื้อ Nut View โนสลิมนะครับท่านผู้ชมตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ครับท่านตัวนั้นนี่คืออะไรจ๊ะเนี่ยอันนี้คือปี๊บนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นปี๊บมันหายากนะเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงแล้วน้องหนูจะเอาไปให้ใครจ้าเอาไปให้ด็อกเตอร์ตุ๊บเท่งหรือเปล่าบอกไม่ใช่ว่ะอาจจะต้องเจาะรูนะครับท่านผู้ชมเจาะรูเป็นตาเป็นจมูกเป็นปากแล้วก็ทำอย่างไรจ้าแล้วก็เอามาครอบหัวตัวเองไว้นะครับท่านผู้ชมแทบมุดดินแทบมุดตุ่มกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้สถานการณ์เริ่มบานปลายไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชม ติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรครับท่านโดยตอนนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้อ่าผมได้เห็นข่าวนะเนี่ยรวมชาติรวมไทยเว้ยเฮ้ยได้ออกมาแสลนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดจะร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลครับท่านและยังไงจ้าก็จะต้องไม่มีเอ้ยเออจะร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยนี่ก็จะต้องไม่มีก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมครั้งนี้ได้ออกมติมาอย่างแปลกๆนะครับท่านผู้ชมโดยทั้งพรรคภูมิใจไทยแล้วก็อีกสี่พรรคนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์ต่างๆนานาพรรคแมลงสุ่มแมลงสาบชาติพัฒนากล้าด้วยหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแล้วก็พรรคลูกบรรหารนะครับท่านผู้ชมชาติไทยพัฒนาก็ออกบอกมาแบบนี้มีก้าวไกลก็ไม่มีพวกเราอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสรุปได้ประมาณนี้โดยตอนแรกเว้ยเฮ้ยแววเข้าหูมานะครับท่านผู้ชมสายข่าวของผมนี้รายงานเข้ามาแบบนี้ไอเราก็ออกจากบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้โดนแม่ไล่แต่อย่างใดครับท่านแต่ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านชาวช่องนะเนี่ยที่อดีตนะครับท่านบางคนนี่ก็เคยเป็นโอ้โหผู้ร่วมชุมนุมม็อบกปปสอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ได้แห่มาถามผมแต่เป็นเพื่อนผมนะครับท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดก้าวไกลเนี่ยเอ้ยเพื่อไทยตอนนี้มีสิทธิ์ที่จะพลิกขั้วหรือไม่โดยตอนนี้เป็นความกังวลอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมรวมถึง voter เพื่อไทยหลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวบ้างก็รับได้ครับท่านบ้างฟังแล้วเออดังมาด่าผมอีกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นจริงได้หรอกแล้วมันเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็มีคำอ้างนะครับท่านผู้ชมตอนนี้รวมรวมชาติรวมไทยครับท่านยืนยันนะเนี่ยยังไม่มีการชวนร่วมรัฐบาลอ่าแค่คุยปัญหาไม่ใช่แค่คุยแนวทางในการที่จะ ให้ประเทศได้ไปต่อนะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมถึงคิวทัวร์ลงเละไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยมีการขุดนั้นเนี่ยหลังจากหมอชลน่านได้ออกมาบอกว่าเนี่ยเอ้ยถ้าเกิดมีการไปจับมือไอ้พรรคลุงต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมโดยเนี่ยผมยังพอรับได้นะครับท่านผู้ชมเล็กน้อยถึงปานกลางที่มีคุยกับภูมิใจไทยเพราะได้ภูมิใจไทยมานี้พรรคเดียวก็พักเดียวนี้ก็เกินแล้วนะครับท่านผู้ชมขออภัยเมื่อกี้สะอึกครับท่านสะอึกในหัวใจกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ภูมิใจไทยนี้ก็มีมติออกมานะเนี่ยมีภูมิใจไทยก็จะต้องไม่มีก้าวไกลครับท่านเพราะการบริหารนี้มันเข้ากันไม่ได้อะไรประมาณนี้อันนี้ก็เหมือนกับเป็นคำอ้างนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดจะให้ ตามผมเนี่ยว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างจ้าก็ต้องจับมือกับก้าวไกลไว้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยากขึ้นไปขึ้นทุกทีแล้วครับท่านโดยตอนนี้ไอ้เทือกอาจจะนั่งยิ้มแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีภาพนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคครับท่านที่มีไอ้โบ้เสกสกลเป็นคนตั้งพรรคให้นะเนี่ยแล้วก็มีไอ้ตู่อันไตครับท่านเป็นอะไรวะแคนดิเดตนายกนะเนี่ยหลายคนก็มองไว้เฮ้ยโอ้ยเชิญพรรคแบบนี้มาคุยได้อย่างไรไอ้นี่มันลูกเลี้ยงสุเทพนะเนี่ยทั้งๆที่จะมีการบอกนะครับท่านโดยได้บอกว่าเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับสุเทพทุกประการอะไรพรรคนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับประยุทธ์ทุกประการนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์วางมือไปแล้วนะเนี่ยก็ทำให้ผมแล้วก็บรรดาหลายๆคนที่ผมไปสัมภาษณ์นะเนี่ยได้มีการถามว่าเฮ้ยที่ประยุทธ์มันวางมือก่อนที่จะมีการโหวตนายกครั้งแรกนี้จะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าถามเรื่องอะไรจ้าเรื่องที่จะเป็นสมการที่จะมาเข้าร่วมกับเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่นะครับท่านผู้ชม พร้อมกันนี้สะพัดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวว่าอาทิตย์หน้านี้ประวิตรวงษ์สุวรรณสอที่จะวางมือนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะไปอยู่เบื้องหลังหรือเบื้องไหนนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่สะพัดไม่หยุดหย่อนครับท่านสะพัดว่าอะไรจ้าสะพัดว่าพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมน้องประวิตรวงษ์สุวรรณจะขึ้นมาเป็นรองนายกหรือไม่อันนี้ไม่อาจแน่ใจแล้วก็จะควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยโซเชียลแห่ผิดหวังครับท่านหลังจากที่เอ้ยเห็นภาพอีลุงตุงนางแบบนี้นะครับท่านผู้ชมรับไม่ได้กันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยพีรพันธ์ยันเพื่อไทยยังไม่ชวนร่วมรัฐบาลแล้วก็ไม่ยอมให้ก้าวไกลมีอำนาจมากกว่านี้ถ้าไม่ลืมอดีตจะไร้อนาคตนะครับท่านผู้ชมและมีภาพอะไรเกิดขึ้นจ้าก็มีภาพหมอชลน่านนะเนี่ยนั่งกินมิ้นช็อกหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งส่วนไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมนิ้วนางของผมนี้ก็คือลูกเลี้ยงสุเทพครับท่านหรือว่านายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับท่านผู้ชมทำโซเชียลเดือดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็วันนี้นะเนี่ยหลังจากที่พ่อผมเดินออกมาแล้วแตกแตกแตกแล้วถามพ่อทำอะไรอยู่บอกกูเดินอยู่เนี่ยเห็นไหมบอกเห็นมาทางนี้หน่อยจ้ะพ่อแล้วก็ทำอย่างไรจ้าพังเอาไว้ให้ดูบอกจบแล้วครับนายนะครับท่านผู้ชมคำนี้ที่อนุทินเคยบอกไอ้ไม่ใช่ที่ในวินยี่ห้อยร้อยยี่สิบครับท่านเคยหักหลังสมัครสุนทรเวชนะเนี่ยจนนำพาไปถึงการตั้งรัฐบาลในค่ายทหารนั้นโดยพ่อผมเห็นภาคนี้นะเนี่ยเห็นดอกแรกกระแทกกลางกระหม่อมกันเลยทีเดียวบอกมันจบแล้วจริงๆเลยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แต่ก็ไอ้คำว่าหรือไม่นี่ผมเติมให้นะครับท่านสำหรับพรรคเพื่อไทยนี้โดยต่างรับไม่ได้อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านเราไม่ทราบว่าประชาชนทั้งหลายนั้นที่ฟังอยู่ตอนนี้จะคิดเห็นอย่างไรนะครับควบคู่ขนานมากับตอนนี้ไปที่น่าจะชัดเจนแล้วหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจผมที่ว่าจะสลัดก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านหลังจากที่ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ตอนนี้ก็กลายเป็นตัวเด่นมาเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่มีลุงไม่มีเราครับท่านดินรับไม่ผิดแผนชูวิทย์เชื่อเพื่อไทยดีลเข้าข้ามไม่ดีข้าวได้ไงวะเนี่ยดิวข้ามขั้วผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านโดยที่ประวิตรจะถอยออกมาหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมในสัปดาห์หน้านี้เพื่อที่จะเป็นการหาทางลงให้ก้าวเอ้ยให้เพื่อไทยอะไรประมาณนี้เสียงก็แตกเป็นสองฝ่ายนะเนี่ยบอกว่าเพื่อไทยก็จะต้อง ทำให้ประเทศเดินต่อไปได้บ้างก็บอกว่ารอได้นะครับท่านผู้ชมให้สวหมดอายุอะไรประมาณนี้แล้วก็โอ้ยแสดงความคิดเห็นลำบากครับท่านตอนนี้แต่ต้องบอกตรงๆนะครับท่านผู้ชมรับไม่ได้ครับท่านถามรับไม่ได้เรื่องอะไรรับไม่ได้ที่เห็นเนี่ยลูกเลี้ยงสุเทพแล้วก็พรรคที่หนุนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมที่มีไอโบ้ครับท่านเฮ้ยนักร้องเสียงดีทรพีเนรคุณถามทำไมจ้าเออเข้ามาคุยนะครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมหากใครที่กำลังคิดถึงนักร้องเสียงดียอดกตัญญูทักษิณแล้วก็ตอนนี้สลัดหัวไปแล้วได้มีการออกมาเฉดหัวทักษิณอย่างนั้นได้มีการออกมาฉาดทักษิณไม่หยุดยั้งอย่างนี้คือแลมโบ้อีสานนักสาบานอาชีพหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือไม่ไม่อาจแน่ใจโดยไอโบ้ตื้นตันครับท่านหลังจากประยุทธ์นะเนี่ยส่งกระเช้า <coughs> ขออภัยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เครื่องมันฟิตครับท่าน แล้วทำไมมันสะอึกบ่อยโอ้บอกไม่ถูกกันเลยทีเดียวโดยไอ้โบ้ตื้นตันเว้ยเฮ้ยหลังตู่อันไตนะเนี่ยส่งกระเช้าดอกไม้ให้หลังจากตัวมันเองไม่สบายมึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่หลังจากตัวมันเองไม่สบายแล้วก็ถือพวงหลีดไอ้ไม่ใช่แล้วก็ถือดอกไม้นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยประยุทธ์มีบุญคุณกับผมมากเลยทุกครั้งที่ผมเข้าโรงพยาบาลหมอก็จะบอกว่ามึงจะตายไม่ใช่หมอก็จะบอกว่าอะไรวะอ๋อหมอไม่ได้บอกนะครับท่านอ่าประยุทธ์ก็จะให้กำลังใจทุกครั้งไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวภาพนี้ก็ยังบาดตาบาดใจนะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่อยากโชว์ให้ท่านดูถามทำไมล่ะจ๊ะเสนียดติดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเสนียดติดเหงือกติดกระเดือกติดฟันครับท่านมันจะไม่ดีส่วนตอนนี้ checklist กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมว่าใครที่จะสอที่จะต้องเป็นเป็นฝ่ายค้านบ้างโดยอันนี้ลือสะพัดหนักไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวพรรคก้าวไกลพรรคไทยสร้างไทยที่มีสิทธาที่วาลีนะครับท่านผู้ชมอ่าหรือว่าพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์นี้แล้วก็ประชาธิปัตย์ครับท่านสอหลุดเป็นฝ่ายค้านโดยประชาธิปัตย์นี้มันต้องเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วนะเนี่ยโดยตอนแรกผมก็มองว่าเฮ้ยประชาธิปัตย์แล้วก็รวมชาติเนี่ยจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พรรคของไอ้ป้อมอีกพรรคหนึ่งแล้วก็แปดพรรคร่วมนี่ก็จะจับมือกันให้อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมเพราะอย่างไรเนี่ยมันก็จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับท่านสามร้อยสิบสองเสียงสามร้อยสิบสามเสียงกับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงของไอ้พวกฝ่าย รัฐบาลเดิมนี้อืมแถลงนโยบายทีเดียวแม่งก็ล่มแล้วนะครับท่านผู้ชมเสนองบประมาณนี้ก็พังพลาดอย่างไม่หยุดยั้งอ่าก็หลังเพื่อไทยดึงขั้วรัฐบาลเดิมหรือไม่นะครับท่านผู้ชมสอดหลุดไปเป็นฝ่ายค้านครับท่านก็เป็นที่ลือหนาหูอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังเพื่อไทยดึงขั้วรัฐบาลเดิมสอดจัดสูตรตั้งรัฐบาลเป้าเกินสามร้อยเสียงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ป้าผัวลุงข้างบ้านก็วิ่งมาถามแล้วเนี่ยถามเรื่องนี้เป็นจริงหรือไม่เราก็ตอบบอกไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมแต่เห็นภาพที่โอ้ลูกเลี้ยงสุเทพมากินอะไรว่ามินช็อกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอือหือแม่มึงเอ้ยมันไม่สมควรตั้งแต่ที่จะเอาไว้พรรครวมชาติรวมไทยนี้มาคุยตั้งแต่แรกแล้วนะครับท่านแล้วมาเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าเดือดนะครับท่านผู้ชมทัวร์ลงยับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้มาเช็คเทรนด์ทวิตเตอร์กันก่อนนะครับท่านโดยตอนนี้พุ่งอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวแฮชแท็กจัดตั้งรัฐบาลมีการรีทวิตไปกว่าหนึ่งล้านสองแสนกว่าครั้งแล้วก็อ่าอันดับที่สองมีก้าวไกลไม่มีเราอืมอันนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายของลอดช่องสลิมนะครับท่านผู้ชมอันดับสามแฮชแท็กหมอชลน่านอันดับที่สี่มีกรไม่มีกูอันดับที่ห้าพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมโซเชียลเดือดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ตอนนี้รวมไทยสร้างชาตินั้นกำลังไต่แฮชแท็กขึ้นมานะครับท่านส่วนเสรีพิสุทธิ์นี่ก็โอ้ปากไม่เจียมหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยบอกตอนนี้เราเหมือนเรือกำลังจะล่มเนี่ยคนหนุ่มต้องเสียสละให้คนแก่ๆนะครับท่านผู้ชมผู้หญิงท้องอะไรประมาณนี้ถามทำไมจ้าอ่าเพื่อที่จะให้เขานั่งเรือไปก่อนส่วนคนหนุ่มๆนี้ต้องรอนั่งเรือลำถัดไปนะครับท่านก็โดนเจี๊ยบอมรัตน์โชติประมิตรกุลนะครับท่านผู้ชมแห่งก้าวไกลส่งเข้าประกวดมาเนี่ยได้ออกมาจ่าอย่างนั้นบอกว่าเนี่ยอ่า ลืมเลยกูอะไรวะเนี่ยประมาณว่าไอ้แก่นี้คงจะคนแก่ๆนี้คงจะต้องเดี้ยงไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้โอ้โหก็นั่นสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยตอนนี้ช่อพนิกาก็ได้ออกมาเปิดใจนะเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดสมมติจะถีบเราไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็บอกกันมาเลยตรงๆครับท่านอะไรประมาณนี้ในรายการของมติชนนะครับท่านโดยตอนนี้อ่านรีทวิตนี้หน่อยกันเว้ยเฮ้ยแต่เพื่อไทยเสียงได้น้อยกว่าก้าวไกลอีกนะแล้วมันก็ไม่ใช่รัฐบาลเดียวอ่ะพรรคร่วมก็ต้องร่วมมือกันดิภาระส่วนไหนภาระส่วนตัวหรือเปล่านะเนี่ยอืมก็มีคนได้คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับท่านผู้ชมถ้าก้าวไกลมีปัญญาทำให้สำเร็จแต่แรกเพื่อไทยก็ไม่ซวยนะภาระชิบหายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเราต้องจับตามองต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านควบคู่ขนานมากับตอนนี้นั้นฝนฟ้าคะนองกระจายอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ได้มีคำของบก.รายจุดหรือว่าใครสักคนแล้วว่าเนี่ยลืมไปแล้วนะเนี่ยเลือกตั้งได้พิธาสุดท้ายได้แค่พิธีอ๋อเออจำได้แล้วของครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องติดตามครับท่านแทบไม่อยากจะเชื่อสายตากันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไปนั่งกินข้าวอะไรวะเออกินน้ำดื่มกับพรรคของเออลูกเลี้ยงสุเทพนี่กูก็งงนะครับท่านผู้ชมมันเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ไม่อาจแน่ใจแห่ผิดหวังกันตามๆกันหรือเปล่านั้นคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ครับท่านสนใจอยากสั่งซื้อสินค้าแอดไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน